ความลับของตัวละคร ผู้หญิงในงานแต่งอยากรู้เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันดับแรกเราก็กดไปตรงนี้เลยค่ะ ดูตามลูกศรที่วงเลยนะคะ เสร็จแล้วก็กดให้เวลาไปที่เลขสิบแปดค่ะ กดตามไปเลย พอถึงเสร็จแล้วก็กดไปตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะก็คือตัวละครที่เราบอก นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็มีผู้หญิงกับผู้ชาย ผู้หญิงอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ก็กดคุยกับนางให้นางเปลี่ยนชุด เราก็ลองเปลี่ยนกันเลยเฮนเต้เด้ เฮ้ย มันเป็นไปได้ไงคะ หัวเป็นผู้หญิง ตัวเป็นผู้ชาย โอ้โห อันนี้มันก็คืองานแต่งชายรักชายนี่นะ ไม่เชื่อก็ลองมาดูชุด ที่เราใส่อยู่กันเลยค่ะ ชุดที่เราใส่อยู่เป็นของผู้หญิงนี่ นางใส่ใส่ชุด ผู้ชาย โอ้ my god อันนี้ก็คือตัวผู้ชายที่มีหัวผู้หญิง มันเป็นไปได้ไง โอ้ไม่ เดี๋ยวเราก็แบบแปลกใจมากเลย เดี๋ยวเรามาลองดูตัวนี้ก็กดคุยไปเลยค่ะ พอคุยได้ที่เสร็จแล้วก็ กดเปลี่ยนชุด เฮ้ย อันนี้มัน ผู้ชายทั้งสองคนนี่นา ไม่ เดี๋ยวเราก็เราไปทำตัวละครไอตัวนี้ดูค่ะ เจ้าสาวที่มางานแต่ง อือเพราะอันนี้มันก็เป็นผู้หญิงนะคะ ก็เป็นผู้หญิง ดูมันถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ